กลับเลยนะคะอยู่กันยาวๆดีกว่าอ่ะ เริ่มเลยเนาะแม่เนาะเริ่มเลยจำไว้นะคะว่าคืนนี้เรามีนัดรัฐบาลไทยกันห้ามพลาดนะแม่ห้ามพลาดนะคะวันนี้ห้างเปิดนะคะแม่ขาวันนี้ห้างเปิดนะคะรักผู้หญิงคนนี้มากเลยขอบคุณพี่นงนภัสของน้องมากๆสำหรับกำลังใจขอบคุณพี่ดวงพรด้วยนะคะใครที่หนึ่งไม่ได้อ่านคอมเมนต์อย่าโกรธอย่าอย่าโกรธอย่าเครียดอย่างอนอย่าน้อยใจนะหนึ่งเห็นคอมเมนต์หนึ่งจะอ่านแต่บางทีคอมเมนต์มันไม่ขึ้นหนึ่งไม่เห็นหนึ่งต้องกราบขอโทษด้วยนะคะแม่นะอ่ะ หนึ่งหมื่นคนสวัสดีหนึ่งหมื่นคนดูนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งขอโอ้ขอบคุณแม่นวลตานะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอแป๊บหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้ว โอ้ยมีแปลภาษาไทยมาให้ด้วยขอบคุณมากๆเลยครับนะคะขอบคุณมากเลย สามตัวตรงเป็นรัฐบาลไทยได้ไหมคะ <laughs> สามตัวตรงรัฐบาลไทยได้ไหมคะฮานอยทำได้สองตัว พี่เอฟไว้แล้วพี่ติดธุระจริงๆไม่ได้โอนไม่เป็นไรพี่มาดามพาสขา เลยภาษาลาวเขียนเลียแบบอ๋อ ฟันศูนย์จีนเช้าฟันห้าห้างเส่งเช้าฟันแปดแล้วก็แตกสามตัวเจาะสามแปดอย่ามองว่าหนึ่งให้เลขเยอะหนึ่งจะให้ดูนะหลายๆคนจะชอบถามตลอดเลยว่าให้เลขเยอะไหมให้เลขเยอะหรือเปล่าสามตัวหางเดียวตัดเล่นสองตัววิ่งรูดสองตัวฟันหนึ่งตัวตามนี้เลยเนี่ยคือเราจะให้แค่นี้เราจะมีเลขชุดเดียวเท่านั้นนะคะเราจะมีเลขชุดเดียวนะคะขอบคุณพี่ตะวันนะคะคืนนี้ไลฟ์สดค่ะเพราะว่าวันนี้ห้างเปิดค่ะเออให้หนูได้ได้แบบ ให้หนูได้เต้นสับขาบ้างเหอะอย่าให้หนูแบบเดินธรรมดาเลยนะคะมันอยู่ยากนะคะให้หนูได้เต้นสับขาบ้างเถอะคืนนี้เจอกันสองทุ่มรู้แค่นี้แหละค่ะแม่ขาถ้าไม่สะดวกมาก็รอในกลุ่มเลยนะคะ แผ่นสวดพิธีชะตามที่สิบสองทำพิธีไปเรียบร้อยแล้วค่ะทำพิธีหมดแล้วนะคะมีแค่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงปัจจุบันนะคะจะทำพิธีวันพรุ่งนี้ค่ะ อ่ะทุกคนนะคะเนี่ยคือเราหนึ่งจะให้แนวทางแค่นี้นะคะถ้าใครบอกว่ามันเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางน้อยๆแบบนี้นะคะก็คือลูกค้า ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งลูกค้าจะ F อะไรก็ได้ F ทูบ F เซรั่ม F เอ่อปีเสีย F ปู่ F อะไรก็ตามลูกค้า ซี เอฟ แล้วอ่ะให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งจะไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือ N U S S โอ้ยหนูอ่านไม่ออก อ่า <laughs> ทุกคน หนึ่งอ่ะใครใครที่แบบว่าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพร้านหนึ่งจะไม่มีระบบดูดนะลูกค้า ซี เอฟ หน้าไลฟ์ลูกค้าทักไลน์ไปปุ๊บแอดมินก็จะตอบลูกค้าเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักแชทเพจอะแอดมินจะไม่ตอบนะคะเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งจะบอกก่อนว่าเพจเนี่ยจะไม่ได้ทำการรับยอดเนาะเราจะรับยอดทางไลน์เท่านั้นลูกค้า ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์ลูกค้าบางคนถามว่าทำไมราคานอกวันพี่ทักไปสั่งซื้อทางไลน์อะทำไมพี่ได้ราคาสาม ร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งจะขอแจ้งก่อนนะคะว่าราคาในไลฟ์สดกับนอกไลฟ์สดคนละราคากันนะคะในในไลฟ์สดเนี่ยหนึ่งจะปล่อยราคานี้นะคะแต่นอกไลฟ์เนี่ยบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทอย่างเช่น หนึ่งขอเปิดธูปก่อนเลยนะคะธูปลูกค้าขาหนึ่งชุดเนี่ยลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดสิบชิ้นธูปหนึ่งชุดลูกค้าจะได้ไปสิบชิ้นแบบนี้นะคะสิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีลูกค้าโอนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งจัดส่งฟรีให้ใครรับลูกค้าพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีแต่ในกรณีที่ลูกค้า ซี เอฟ นอกไลฟ์สดจะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทในไลฟ์จะเป็นราคานี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นธูปทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะใครรับธูป ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้านะคะธูปทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าได้ไปแล้วดึงออกมาแล้วขอได้เลยค่ะฮานอยลาวไทยอยากได้แนวทางอะไรลูกค้าขอได้เลยนะคะเพราะทำพิธีปลุกเสกมาแล้วเนาะไม่ต้องมีคาถาในการบูชาแต่อย่างใดบางคนได้ธูปไปแล้วอะ จุดออกมาแล้วเฮงปังกว่าหนึ่งอีกนะคะลูกค้าที่สำคัญเลยลูกค้า F ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนเครื่องรางทุกสิ่งทุกอย่างของทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าภาษาพม่าก็มาค่ะแม่หนึ่งอ่านไม่ออกหนึ่งขอโทษด้วยนะคะหนึ่งอ่านไม่ออกหนึ่งขอโทษด้วยไม่ใช่ว่าหนึ่งไม่อ่านนะแต่หนึ่งอ่านไม่ออกนะคะภาษาอังกฤษธรรมดาหนึ่งยังอ่านไม่ค่อยออกเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งพูดจริงๆว่าหนึ่งเรียนมาน้อยนะคะหนึ่งก็เลยจะไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะคะ จะด่าว่าหนึ่งโง่หนึ่งก็ยอมรับค่ะเพราะว่าไม่รู้ภาษาจริงๆนะคะไม่รู้ภาษาอังกฤษนะคะรู้บ้างแต่แบบไม่ได้ว่ารู้เยอะไม่ได้อ่านออกทุกคำนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีลูกค้า ซี เอฟ ทั่วไปอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะลูกค้า ซี เอฟ แล้วให้ลูกค้าทักที่ไลน์ทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งบอกเลยลูกค้าขาบางคน F ทั่วไปปังกว่าหนึ่งอีกลูกค้า ซี เอฟ ทั่วไปวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลูกค้าถูกน้อยกับหนูเย็นเนี้ย ลูกค้าถูกน้อยกับหนูเย็นเนี้ยสิบบาทลูกค้าได้เกินค่าธูปแล้วค่ะ ลูกค้าถูกน้อยกับหนูเย็นนี้สิบบาทลูกค้าได้เกินค่าธูปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดลูกค้าจะได้ไปสิบชิ้นแบบนี้เลยนะคะทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งขอบอกก่อนเลยว่าหนึ่งไม่ได้มีตัวแทนไม่มีขายทาง Lazada ทาง Shopee ไม่มีนะคะหนึ่งไม่มีตัวแทนหนึ่งขายเองจะสั่งของต้องสั่งทางหนึ่งเท่านั้นหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่ได้มีไม่ได้มีตัวแทนเนาะต้องต้องต้องแบบเข้าใจด้วยนะคะแต่ทางลาวเนี่ยหนึ่งกำลังก็คิดมีแผนว่าจะเปิดนะคะมีแผนว่าจะเปิดอยู่นะคะเพราะว่าชาวลาวอยากได้เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะหนึ่งก็เลยแบบเอออยากจะทำตัวแทนไว้ที่นั่นสักคนหนึ่งนะคะ ใครอยากได้ธูปลูกค้า ซี เอฟ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีอยากได้ธูป ซี เอฟ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดลูกค้าได้ไปสิบชิ้นแบบนี้เลยค่ะใครบอกว่าโอ้ย F ธูปไม่เอาหรอกไม่อยากได้นะคะหนึ่งเจอลูกค้าด้วยนะคะถามเมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อนเนาะเมื่อวานนี้หนึ่งไม่ได้ไลฟ์เมื่อวันก่อนมีมาพิมพ์ในไลฟ์สดด้วยค่ะว่าขอ F ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่เอาอันเดียวขออันเดียวแต่ให้หนึ่งอ่ะเป็นคนจับแล้วส่งให้หนึ่งก็เลยบอกว่าได้เหรอคือมีคนทำแบบนี้เยอะมากแต่หนึ่งทำแบบนั้นไม่ได้นะคะนอกจากว่าเออคือ จะบอกว่าอะไรอ่ะอันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวมันจะมีดราม่าหนึ่งก็เลยไม่ทำหนึ่งก็เลยไปให้ไปสิบชิ้นนั่นแหละแม่แม่ภาวนาเลยขอพรเลยหยิบเอานะคะจะได้ปังๆนะคะใครอยากได้ ซี เอฟ มานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีลูกค้า ซี เอฟ รอบเดียวเลยค่ะลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะพอธูปเราทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วเนาะมีแอดมินดูแลรันแนวทางให้ในกลุ่มมีแนวทางวางให้มีหุ้นให้นะคะมีนอยลาวไทยนะคะลูกค้าชอบอะไรตามอันนั้นได้เลยนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะในกลุ่มจะไม่มีขายหวยนะคะไม่มีแนะนำเอ่อเว็บนะคะไม่มีนะหนึ่งให้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้แนะนำเว็บไม่มีบ้านหวยนะจ๊ะใครรับธูปลูกค้า เอฟ มาเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีบอกเลยว่าปังจริงลูกค้าค่ะบางคนได้ไปจุดมาสามตัวแตกเกินแล้วเกินหนึ่งแล้วนะคะเกินแล้วอ่ะเราแบบคือเกินค่าบูชาแล้วบางคนจุดมาปั๊บปังกว่าหนึ่งอีกรีวิวหนึ่งมีตลอดแต่หนึ่งอาจจะไม่ได้ลงรีวิวเพราะว่าลงรีวิวเยอะๆอ่ะเพจจะบล็อกนะคะหนึ่งก็เลยไม่ได้ลงรีวิวเลยให้ลูกค้ามาคอมเมนต์กันเองก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่บูชาไปแล้วเฮงปังก็มาบอกต่อขอบคุณด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องของเครื่องรางเนี่ยหนึ่งมองว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะลูกค้าไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชาไปอย่างบางคนไม่มีตังค์ไม่ต้องบูชาเลยแม่ติดตามแนวทางก่อนถูกฮานอยวันนี้ก่อนแม่ขาค่อยกลับหนึ่งจะบอกว่าฝนมันตก ถ้ารุ่นนี้ทำพิธีปลุกเสกวันเดียวนะคะมหาโภคทรัพย์นะคะแต่ถ้าเหรียญปู่ที่เป็นรุ่นรวยมหารวยอะรุ่นนั้นจะทำพิธีปลุกเสกเก้าสิบเก้าวันนะคะ เก้าสิบเก้าคืนเก้าสิบเก้าวันเนี่ย หนึ่งจะให้ดูว่า ดินอะ แยกออกแบบนี้เลยเมื่อคืนอะฝนตกแรงมาก แล้วดินก็แยกออกแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย แยกแบบนี้เลย เนี่ย ทุกคนดู เนี่ย แยกออกแบบ ใหญ่มาก ฝนตกอะแล้วคือแบบเหมือนดินกำลังจะสไลด์ใช่ไหม ดินจะสไลด์ อืมดินมันซุดอะค่ะแต่ว่าเขาก็กำลังให้คนเข้าไปแก้
นี่นี่นี่ น้ำลง
เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งให้ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะ เหรียญปู่รุ่นโคตรรวยนะคะรุ่นรวยมหารวยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะแถมแอลกอฮอล์ให้นะคะแถมแอลกอฮอล์ให้ พิธีสวดพลิกดวงชะตาทำวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตานะคะพรุ่งนี้ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตานะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยค่ะเอาต่อลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งจะค่อยหนึ่งจะยังไม่อ่านคอมเมนต์นะเพราะไม่งั้นมันจะไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้จะไม่ได้ปล่อยแนวทางสักทีนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ปล่อยแนวทางสักทีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งขอ แบบเดียวนะคะปล่อยทุกอย่างให้ครบจบปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ให้แนวทางแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอบคำถามทุกคนที่ถามต่อนะคะอาจจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะลูกค้าขาย้ำค่ะขอให้แนวทางก่อนนะคะ ฮานอยนะจ๊ะหนึ่งเน้นรอบ ปกติแล้ว วี ไอ พี เน้นรอบปกติแล้ว วี ไอ พี ซิปลิปสีอะไรคะสวยมากเลยหนึ่งให้ดูค่ะขอขอหยิบเอาลิปให้น้องหน่อยเมื่อกี้ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะคืนนี้รัฐบาลไทยสองทุ่มค่ะ คืนนี้รัฐบาลไทยเมื่อกี้ไงที่ทาใส่เป็นอันนั้นแหละ สองเอ่อลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดไม่ใช่ไม่ใช่นะที่มือนะที่มือที่มือเออ อันนั้นแหละสองร้อยเก้าสิบเออสองร้อยเก้าสิบอะไรวะยังเลยลูกค้าสิลูกค้าแคปหน้าจอค่ะวันนี้ห้างเช้าแตกสามตัวปังๆใช่ค่ะห้างเช้าแตกสามตัวเลยยินดีด้วยนะคะแนวทางหนึ่งจะให้ประมาณนี้เนาะถ้าใครบอกว่าให้ขนาดนี้แล้วบอกว่าเยอะนี่ก็คือผ่านเลยนะคะแม่ขาพอรักถึงเข้ามาดูเด้งปับก็มาดูขอบคุณพี่ปลายฟ้ามากๆเลยขอบคุณนะคะ รัฐบาลไทยคืนนี้สองทุ่มคืนนี้รัฐบาลไทยสองทุ่มคืนนี้ แม่ดูแม่น้ำหนึ่งตั้งนานแล้วแต่แม่ยังไม่ได้บูชาของไม่เป็นไรเลยแม่วาดขาแม่วาดขา ถ้าแม่วาดอยากบูชาแม่วาดบูชาแม่วาดไม่อยากบูชาไม่ต้องบูชาติดตามแนวทางฟรีไปได้หนูอ่ะไม่บังคับเลยนะคะว่าคนจะดูมากคนจะดูน้อยคนจะบูชาคนจะไม่บูชาแค่มีคนเข้ามาดูเข้ามาพิมพ์มาคุยกับหนูหนูก็โอเคหนูก็ happy แล้วนะคะเพราะว่าหนูอ่ะมันเป็นคนเหงาคนนึงแม่เข้าใจไหมหนูไม่มีใครเลยที่บ้านเนี่ยมีแต่ลูกคุยแต่กับลูกลูกไปไหนตอนเนี้ย เค้งอยู่ลูกเค้ง ฮานอยวันนี้ฟันห้าเน้นรอบปกติแล้ว วี ไอ พี ค่ะ ลูกค้าสไลเดอร์ห้าสองรอบได้ตังค่าเวลาเวลาเล่น เวลาเล่นนะ คำหมากหลวงปู่พัดมีค่ะเออหนูลืมได้ไงเนี่ย สิ้นเดือนนี้ <coughs> สิ้นเดือนนี้เราจะ ไปเราจะทำบุญที่ชนิดที่แบบว่า หนึ่งบอกก่อนนะการบริจาคเครื่องช่วยหายใจคุณอย่ามองมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะมันคือเรื่องใหญ่เลยขอเอ่อ ไม่ได้ซื้อของเข้ากลุ่มได้ไหมอยู่เรา อ๋อหนึ่งจะไม่มีกลุ่มฟรีนะคะไม่มีกลุ่มฟรีนะ ชอบครับดูตลอดปักหมุดแจ้งเตือนไว้เลยขอบคุณนะคะพี่อรินชัยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะสิ้นเดือนนะคะหนึ่งจะสรุปยอดและจะนำเงินไปซื้อเครื่องช่วยหายใจคนที่บูชาคำหมากหลวงพ่อพัดมานะคะคำหมากหลวงปู่พัดมาหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนแคปหน้าหนึ่งตอนถือคำหมากไปแล้วไปถามได้เลยว่าของแท้ไหมนะคะคำหมากหลวงปู่พัดด้านในจีวรมีอะไรบ้างมีคำหมากมีข้าวก้นบาทมีดอกไม้ที่ไหว้พระที่กุฏิหลวงปู่นะคะ